คลิปวันนี้คือเรามาเที่ยวอัมพวากันนะคะ ที่พักเป็นกระจิบเบดแอนด์เบรคฟาสต์เป็นที่พักที่น่ารักรายล้อมด้วยดอกไม้ ธรรมชาติสวยงาม คาเฟ่น่ารักน่ารักและรสชาติดีนะคะ มีขนมเค้กแล้วก็อาหารตามสั่งให้ด้วยค่ะ ด้านนี้เป็นบริเวณคาเฟ่นะคะ จะโปร่งค่ะ แล้วก็ภายในก็จะตกแต่งด้วยต้นไม้น่ารักน่ารักค่ะ ด้านนี้เป็นห้องสมุดค่ะ รวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วนะคะ ด้านนี้เป็นลานอเนกประสงค์ค่ะ รายล้อมด้วยต้นลิ้นจี่ค่ะ ถ้าเรามาช่วงนั้นเราสามารถสอยได้เลยนะคะ ก็จะมีต้นมะม่วง ส้มโอ ชมพู่ มะพร้าว มะม่วงให้ทานกันค่ะ ด้านนี้เป็นทางเข้าของห้องพักนะคะ ห้องพักจะประกอบด้วย2ชั้น มีชั้นล่างกับชั้นบนค่ะ ทางเข้าเป็น2ประตูนะคะ ประตูแรกเป็นประตูไม้ไผ่ค่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้ทางด้านหน้านะคะ พอเวลาเรานอนเราก็จะมองวิวได้ เข้าไปบรรยากาศแรกคือกลิ่นหอมมาก สะอาดค่ะ เรื่องโควิดไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ปลอดภัยแน่นอน ห้องอาหารนะคะ จะเสิร์ฟอาหารเช้าที่นี่ตรงคาเฟ่ค่ะ มาเที่ยวอัมพวาก็อย่าลืมมาแวะที่นี่นะคะ กระจิบเบดแอนด์เบรคฟาสต์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ